สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวก็มีแต่เป็นไข้เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย อยู่ในกรุงเทพก็อยู่แต่ห้อง ก็เลยว่าออกมาทะเล ออกมาทะเลพอได้ไอซีดาออกไปเลาะไปเที่ยวแหน่ มาเบิ่งอาหารเช้าพี่น้อง มากินอาหารเช้าแล้วก็สิพากันออกไปเลาะข้างนอกจักหน่อย อยู่แต่ในห้องหลายก็แออัด
Würstchen, Schinken,
อาหารเช้าเขาเจ้า อาหารเช้าบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
Ei oder erwarten aber ein paar mehr Leute.
อาหารบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวพากันกินอาหารเช้าจักหน่อยพอได้กินยา
Ja. Ja.
พอได้กินยาแล้วไอ้สีดาเลาว่าเลาอยากลงว่ายน้ำก็สิให้เลาไปลงว่ายน้ำจักคราว ก็
อาหารเช้าคนป่วย Guten Morgen.
Goldenes Besteck. <laughs> Guten Morgen.
Und hat gut geschlafen?
Also das ist Oh ja, sehr gut. Ein Schinken-Eitoast und es gibt eine Pfeffermühle.
อาหารเช้า อาหารเช้าคนป่วย อาหารเช้าฝรั่งที่
Eine Pfeffermühle.
Rayong พอใจกับอันเฟบ อันพริกไทยว่าซั่นพี่น้อง ส่วนมากไปหากินข้าวร้านใดเขาเจ้าบ่มีพริกไทยแบบนี้ให้ โรงแรมนี่เขาเจ้าจัดให้ คนยุโรปโดยตรง
Pfeffer, ja.
พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวกับไข่มานอนเฝ้าห้องพี่น้อง ไอ้สีดาแล้วลงไปเล่นน้ำแล้วลงไปว่ายน้ำ ค่อยไปกินอาหารเช้าแล้วข้อยก็ขึ้นมานอนเฝ้าห้องคือเก่าพี่น้อง อัน มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เมือบ้านนอก 2 อาทิตย์ก็แดดแดดฮ้อนฮ้อน บาดลงมากรุงเทพ กรุงเทพก็ฮ้อน กรุงเทพก็ฮ้อนแล้วบาด มันสิไอพี่น้อง แล่นขึ้นรถเนาะ แบบว่า เฮานั่งอยู่ในรถมันก็ห้องแอร์ แอร์เย็นเนาะ บัดเวลาเฮาออกพักไปเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำ แล่นออกจากรถ มันฮ้อนพี่น้อง มันแดดหลายมันฮ้อน มันก็เลยปรับบ่ทัน บาดแล่นออกแล่นเข้าบาดนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นไข้หวัดพี่น้อง ไอ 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 เจ็บคออย่างนี้ไข้แน่พี่น้องเว้าได้แน่ ลงมากรุงเทพก็มานอนแต่อยู่ในห้อง ไอ้สีดาแล้วอยากไปไสแล้วก็บ่ได้ไป แล้วว่าเราฆ่าข่อยบอกให้เราไปเลาะไปหยัง ไปหาซื้อสิ่งซื้อของแล้วก็ไปอยู่พี่น้องเลาะออมแอมอยู่บางกะปิ เดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ไปได้อยู่ บาดนี้ เลาก็ว่าเลามาเที่ยวเลาก็อยากออกมาทะเลเลาว่าลงไปทะเลแหน่ ถ้าเจ้าบ่สบายเจ้าก็นอนในห้องข้อยก็สิไปเลาะเล่นทะเลเลาะหั้นเลาะนี่ ลงมา Rayong พี่น้องเอ้ย มาฮอด Rayong ข้อยก็ไอ ไอข้อยไปนำไสนำเลาก็บ่ได้ไปเลาะแต่ตลาดพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายอัน ของให้เบิ่งเด้อพี่น้องของอยู่ Rayong ของฝากของกิน ของอันซื้อฝากซื้อต้อน ก็หลายหลาย Rayong เดี๋ยวมาไปเบิ่งนำกัน จะมันมาเที่ยวนี้ว่ามันสิบ่ฮ้อนคัก มันก็ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง แต่โรงแรมเพิ่นก็ดีดีโรงแรมเพิ่นกว้างสะอาดสะอ้านพี่น้อง อันห้องพวกข้อยพักนี่ก็ กว้างกว้างพี่น้องมีอาหารเช้านำ อันจากนี้ไปทะเลก็บ่ไกล ทะเลก็บ่อึดดอกหม้องเที่ยวหม้องอันนี้แต่ว่ามันมาผิดช่วงพี่น้อง มาช่วงฝนตกเนาะมาช่วงฝนตกนักท่องเที่ยวก็บ่มี นักท่องเที่ยวบ่มีมันก็ เป็นตาลิโตนร้านค้าร้านขายพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ลิโตนข้อยข้อยคาไข้คาเจ็บคาป่วย ข้อยก็ไปเลาะเบิ่งแล้วพากันไปย่างยามมื้อแลงไปหาย่างไปหาซื้อของฝากไปซื้อปลา ปลาทูหอมปลาทูเค็มปลาทูปลาอินทรีพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ อัน ข้อยไปเห็นแม่ค้าข้อยก็ลิโตนแม่ค้าพวกร้านค้าร้านขาย ข้อยก็ลิโตนข้อยนำพี่น้อง ลิโตนเจ้าของหยังมาเที่ยวก็มานอนอยู่แต่ในห้อง เดี๋ยวอันนั้นสิไปถ่ายอันนั้นมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิไปแวะซื้อของแล้วจั่งเบิ่งนำกันของกินของฝากอยู่ Rayong หลายหลายพี่น้อง บัดนี้สิย้ายพี่น้องอยู่นี่มันเงียบหลาย ไอ้สีดาว่าสิย้ายพาไปอยู่จอมเทียน ย้ายโรงแรม
ไอ้สีดามาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพา ออกว่าซั่นสิพาออกเลาะไปหาซื้อของเลาะออกไปทางทะเล เลาะไปทะเลสระว่ายน้ำพี่น้อง เปิดห้องออกมาก็เตือนตุ่มโลด โรงแรมเพิ่นง่ายๆ แต่ว่าก็สะอาดสะอ้านเด้อจ้า ความสะอาดนี่ สุดยอด เดี๋ยวสิพากันออกไปเลาะข้างนอกไปเลาะเบิ่งตลาด อันไปซื้อของไปเลาะทะเล อันมาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิไปไหว้เลาะไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องมื้อนี้สิย้ายเข้าหา สิย้ายเข้าจอมเทียนแล้วก็สิเลาะซื้อของ เลาะซื้อของเก็บของอิหยังเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกพร้อมพี่น้องออกไปเลยเลย ก็สิแวะตลาดบ้านเพแหน่เลาะซื้อของฝาก เลาะไปอันชายทะเลไปหาซื้อของ ไปกินนำทางนำ เลาะไปเรื่อยๆพู้นล่ะตอนบ่ายๆเพราะว่าหยัง เวลาเข้าอันโรงแรมทางอันจอมเทียนเพิ่นก็ให้เข้าบ่าย 2เนาะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
So, 100 Jahre Markt. So.
เข้ามาในเลย
จ้า
ขายก้านยาวเนี่ยค่ะคุณพี่
ทุเรียนถูกๆเลยจ้า นี่ไงทุเรียน
เนี่ยก้านยาว ก้านยาวอ่ะคุณพี่ เนื้ออร่อยมาก
แตกต่างกันยังไงก้านยาวกับก้านไม่ยาว
ก้านยาวก้านยาวเนื้อมันละเอียด หวานละมุน
Ja.
ร้านขายปลากระเป้าจ้า สวยๆ ร้านดวงใจ ร้านนี้ร้านเดียว ป้าบอก
ร้านเดียวนะร้านนั้น
มีร้านนี้ร้านเดียวป้าบอก
แล้วก็มีคนร้อยด้วย ในประเทศไทยไม่มีที่อื่นแล้ว
อ๋อ
มีที่นี่ที่เดียว ที่ไหนทำไม่ได้ที่นี่
ปลากระเป้า
Schatz, denk mal, wir haben keinen Platz.
เล็ก ตัวละ 80
เป้าน้อย
Wir haben keinen Platz.
ปลากระเป้า น้อย
Sind die echt?
แขวนหน้ารถได้อะนี่แขวนหน้ารถได้
อย่า ปลากระเป้าใหญ่ปลากระเป้าน้อย เคยเห็นไหม เนี่ยปลากระเป้าใหญ่
หรือไปเมืองนอกสักตัวนึงหรือไปเมืองนอกสักตัวนึง
โอน
Aua.
เอาวะ
ไปเมืองนอกสักตัวนึง
ฝรั่งจับปลากระเป้า จับดูสิ ปลากระเป้า
เอาไปเมืองนอกสักตัวนึง
หน้าเหมือนกันเลย
Wo sind die noch?
ตลาดหอย คุกมา Wie süß. Wie süß.
Ich finde die ist kitschig.
Elefant.
Also wenn, Schatz, dann muss auch schon ein Bärchen sein, ja? Also das ist ja das Mindeste.
Wie süß.
Nein, kitschig.
ของฝากของแห้ง ปลาหมึก แซดเฟฟาเฮีย Schön probieren. เที่ยว Rayong ซื้อเสื้อ Rayong Ja, das ist Luft.
Ja. Und?
Das ist gut.
Gefällt dir?
Ja.
ไซส์เท่านี้ก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะที่นี่ และปลา
ขายดีเฮงๆรวยๆจ้า
จ้าสนใจฝั่งโน้นไหม ร้านเดียวกันนะ
จ้า เฮงๆหมานๆขายดีร่ำรวยร่ำรวย
Fast nur essen.
Ja.
Ach, Austernfleisch in Wasser.
ได้ได้ได้จ้ะ
Austern. <laughs> So, typisch für Thailand, hier ist ein Markt. Direkt die Fischerboote am Strand. Wird direkt quasi vom Fischern verkauft. Fisch oder Krebse.
มาไหม
Hm?
ต้มปลา
Ah, okay. Und gegenüber ein 7-Eleven, das ist typisch Thailand.
So, was sagst du denn hier? Ja. Dann, ja. Jetzt wir fahren weiter in จอมเทียน ย้ายที่พักพี่น้องสิไปจอมเทียนลมลม
แวะไปเรื่อยๆจ้า แวะชมวิว เลาะไปตามเรื่อยๆ สิเดินทางเข้าพู้นละจอมเทียน Pattaya เลาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิไปแวะมาหาดนี่ก็สิได้สิแวะไปไหว้แม่พิมพ์พี่น้อง ไปไหว้แม่พิมพ์มันได้ผ่านมาแล้ว หาดแม่พิมพ์ว่าซั่นเดี๋ยวสิไปไหว้เพิ่น เพราะว่ามันทางผ่านอยู่แล้วเนาะ ไปไหว้เพิ่นแล้วก็สิไปไหว้พ่อรอหา ไปไหว้แม่พิมพ์ขอพร เพราะว่าทางผ่านพี่น้องเดี๋ยวก็สิขับรถไปเรื่อยๆ เข้าจอมเทียน ก่อนสิเข้าจอมเทียนนี่ก็สิแวะเที่ยวอีกวัดหนึ่งพี่น้องเห็นวัดอยู่ว่าสิแวะเพิ่นอยู่ สิแวะทำบุญนำเพิ่นแล้วก็จั่งสิเข้าจอมเทียนพอดีล่ะ เวลาก็ได้ เวลากับเดินทางกับสิไปฮอดจอมเทียนนี่ก็สิพอดีกัน เพราะว่าหยัง ทางโรงแรมก็สิได้เข้าจอมเทียนบ่แม่นว่าไปฮอดแล้วสิได้เข้าโลด เพิ่นบอกเวลาว่าเวลาเท่านั้นเท่านี้จั่งเข้าได้ก็พอดีล่ะ เที่ยวไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ไอซีดาก็ไอ เริ่มไอแล้วบ่แม่นสิติดนำข่อยบ่ จั่งว่าไอซีดาว่าเดี๋ยวไปฮอด Pattaya หรือฮอดจอมเทียนเดี๋ยวสิไปหาหมอไปตรวจโควิดนำ มันสิเป็นแนวใดพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า